วันนี้มี AI ฟรีอีกตัวหนึ่งมาแนะนำกันครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Copilot AI เป็น AI จากค่าย Microsoft ครับ สามารถใช้พูดคุยสร้างรูปภาพวางแผนคอนเทนต์เตรียมการตลาดได้เหมือน AI ตัวอื่นเลยครับ แต่ข้อดีสุดๆของมันคือมันสามารถใช้สร้างรูปภาพได้ฟรีแทบจะไม่จำกัดเลยครับ ผมลองเล่นกับมันมาสักพักใหญ่แล้วก็ยังไม่ติด limit เลย ตัวนี้มันใช้งานยังไง เดี๋ยวเรามาลองใช้งานไปพร้อมๆกันดูนะครับเริ่มต้นก็เข้าไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า copilot.microsoft.com ครับ พอเข้ามาแล้วก็จะมีปุ่มให้ sign in ครับ สามารถกด sign in ตรงนี้ได้เลย วิธี sign in ของเว็บไซต์นี้คือเขาจะให้ใช้ได้ทั้งอีเมลจาก Microsoft Apple หรือ Google หรือเลือกใช้ได้ตามชอบเลยครับ หรือว่าถ้าใครใช้จากมือถือก็มีแอปให้ดาวน์โหลดทั้งใน iPhone และก็ใน Android ครับ แอปชื่อว่า Copilot ครับ ตอนล็อกอินครั้งแรกก็จะมีให้ตั้งค่าครับ ใส่วันเกิดแล้วก็ประเทศของเราใส่เข้าไปได้เลยครับ เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วก็จะเข้ามาที่หน้าแรกครับ จะเห็นว่าก็จะมีช่องแชทให้เราพิมพ์เหมือนคุยกับ AI ตัวอื่นๆเลยนะครับ ตรงนี้เราสามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษได้ตามชอบเลยครับ เดี๋ยวลองใช้งานเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ ผมอาจจะลองใช้ตัว Copilot เนี่ยเป็นเหมือนผู้ช่วยในการสร้างธุรกิจละกันนะครับ อาจจะทักทายดูก่อน สวัสดีครับ ผมจะทำธุรกิจเกี่ยวกับคาเฟ่เพื่อสุขภาพนะครับ เปิดที่หัวหินริมทะเลช่วยตั้งชื่อร้านหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็พิมพ์ไปได้เลยทีนี้มันก็จะให้ชื่อเป็นตัวอย่างมานะครับ มี Seaside Wellness Blue Tox หัวหิน Green หลายอันเลยฮะส่วนตัวชอบคำว่า Blue Tox Cafe นะมันเก๋ดีนะ Blue เหมือนแบบสีทะเลใช่ไหมครับ แล้วก็ Tox ก็เหมือนเป็น Detox นะเพื่อสุขภาพอะไรประมาณนี้ สมมติผมเลือกชื่อนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองให้มันสร้างโลโก้ให้ดีกว่าครับ ลองสร้างโลโก้ให้หน่อยครับสัก 4 แบบ ชอบอย่างหนึ่งของ AI ตัวนี้คือก่อนมันจะเริ่มสร้างโลโก้นะครับ มันจะมีการพิมพ์ข้อความทวนให้เราอีกครั้งหนึ่งก่อนนะ บางทีใน Chat GPT เนี่ยบางทีเราสั่งปุ๊บมันสร้างเลยนะ ไม่มีพูดคุยก่อนบางครั้งก็เลยไม่มั่นใจว่าคำสั่งจะถูกต้องไหมนะครับ ประมาณนาทีหนึ่งมันก็สร้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สมมติผมบอกชอบแบบแรกลองออกแบบเล่มเมนูอาหารให้หน่อย พอรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะออกแบบมาให้ ตรงนี้ถ้ามันออกแบบมาไม่ถูกใจยังไงเราสามารถพิมพ์แก้ได้เลยนะครับ เปลี่ยนสีเปลี่ยนลวดลายได้ตามชอบครับ ผมอาจจะลองให้มันออกแบบเป็นป้ายโฆษณาบิลบอร์ดพร้อมแนะนำว่าร้านเปิดแล้ววันนี้มีโปรโมชั่น 10% อะไรประมาณนี้นะครับ ผมจะลองพิมพ์สั่งดูนะครับเริ่มออกมาแล้วนะครับ ป้ายโฆษณาพร้อมโปรโมชั่นครับ เปิดแล้ววันนี้ลด 10% นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือตัวภาษาไทยบนรูปภาพเนี่ยตัว Copilot ทำได้ถือว่าค่อนข้างดีกว่า ChatGPT พอสมควรนะครับ คือมันก็ยังมีผิดพลาดบ้างนะครับ จากที่ผมลองเล่นมาแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นตัวหนังสือตัวใหญ่ๆชัดๆเนี่ยมันจะค่อนข้างถูกต้อง 100% นะครับใช้ Copilot ออกแบบหน้าร้านให้หน่อยนะครับ เป็นคาเฟ่เล็กๆติดทะเล ดูซิว่ามันจะออกแบบมาประมาณไหนนะครับ โอเคก็ออกมาแล้วนะครับ ตัวคาเฟ่ริมทะเลนะครับธีมสีก็ตามเดิมเลยนะครับ ในคำสั่งก็ใส่เป็นว่ามีลูกค้านั่งอยู่มีพนักงานเดินไปมาครับ มันก็ถือว่าสร้างได้ค่อนข้างตรงใจทีเดียวนะครับ อันนี้ก็อาจจะเอาไว้แค่ดูเป็นแนวทางนะเพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะครับทีนี้นอกเหนือจากฟังก์ชันการสร้างรูปภาพแล้วนะครับ มันยังสามารถแก้ไขรูปภาพที่เรามีอยู่แล้วได้ด้วยครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะลองอัปโหลดรูปภาพนะครับ เป็นรูปภายในของบ้านหลังหนึ่งแล้วกันนะครับ อย่างเช่นเป็นรูปนี้ แล้วผมจะลองสั่งว่าเป็นเปลี่ยนพื้นกระเบื้องนะครับ ภาพนี้ให้เป็นลายไม้ให้หน่อยครับเรามาลองดูกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับก็ถือว่าออกมาตรงโจทย์ใช้ได้เลยนะครับองศาต่างๆการจัดวางนี่เป๊ะเลยนะครับเอาไว้ดูเป็นแนวทางดูเป็นตัวอย่างหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจเนี่ยผมว่าก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับทีนี้นอกเหนือจากการเล่นการสร้างรูปภาพแล้วเนี่ยตัว Copilot ก็สามารถเป็น AI ช่วยเราวางแผนการตลาดได้เหมือนกับ AI ตัวอื่นๆเลยครับอย่างเช่นผมอาจจะบอกว่าช่วยวางแผนคอนเทนต์สำหรับ 10 วันแรกที่เปิดตัวร้านให้หน่อยอะไรเงี้ยนะครับพอสั่งไปปุ๊บมันก็จะ list ออกมาให้เลยว่ามีคอนเทนต์ประมาณไหนบ้างนะครับอย่างเช่นวันแรกเปิดตัวให้โพสต์ประมาณไหนวันที่ 2 วันที่ 3 นะครับอันนี้ก็คือเป็นผู้ช่วยวางแผนการตลาดได้เหมือน AI ตัวอื่นเลยครับทีนี้จาก list ตรงนี้เราก็อาจจะให้มันช่วยสร้างรูปภาพประกอบคอนเทนต์เลยก็ได้ครับขอภาพประกอบคอนเทนต์แรกหน่อยนะครับพิมพ์แค่นี้ได้เดี๋ยวมันสร้างรูปภาพให้เลยครับ รอสักแป๊บหนึ่งมันก็สร้างรูปภาพมาให้นะครับอันนี้ก็เป็นภาพประกอบคอนเทนต์แรกเปิดร้านใหม่รับส่วนลด 10% นะครับก็ถือว่ามันสามารถสร้างรูปภาพตามสั่งได้ค่อนข้างโอเคเลยครับทีนี้อีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในตอนช่องแชทที่เราคุยนะครับมันจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Think Deeper นะครับเป็นคล้ายๆกับผู้ช่วยในงานวิจัยนะครับอย่างเช่นผมอาจจะลองถามว่าช่วยวิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้าสำหรับคาเฟ่สายสุขภาพในปี 2025 ให้หน่อยนะครับจะได้เข้ากับหัวข้อที่เราสร้างกันมานะครับแล้วก็เลือกตรงนี้เป็น Think Deeper นะครับจากนั้นกด Enter ได้เลยครับตรงนี้จะเห็นว่ามันจะมีขมวดขมวดขึ้นมาแบบนี้นะครับเหมือนให้เห็นว่ากำลังพยายามคิดอยู่นะใช้เวลาไม่นานครับประมาณ 10-15 วินาทีเท่านั้นเองมันก็จะขึ้นข้อความมานะครับว่าในปี 2025 ลูกค้าเป็นยังไงนะครับมีพฤติกรรมยังไงบ้างที่สำคัญคือเวลาเราเลือก Think Deeper เนี่ยมันจะมีตัวเลขพวกนี้นะครับเป็นตัวระบุว่ามันใช้แหล่งที่มามาจากไหนนะครับถ้าเราเลื่อนลงไปด้านล่างสุดเนี่ยมันก็จะสรุปให้ด้วยนะครับว่าข้อมูลที่มันเอามาเนี่ยมาจากแหล่งที่มาไหนครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เอาไว้ช่วยในการหาข้อมูลงานวิจัยต่างๆได้ดีมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วจะเห็นว่าตัว Copilot เนี่ยสามารถใช้ในการเป็นผู้ช่วยในการทำธุรกิจได้เลยนะครับตั้งแต่คิดชื่อแบรนด์คิดคอนเทนต์ออกแบบโลโก้รูปภาพต่างๆรวมไปถึงเป็นผู้ช่วยงานวิจัยครับและทั้งหมดที่เราใช้มาตั้งตลอดคลิปนี้ยังเป็นเวอร์ชันฟรีนะครับล็อกอินได้ฟรีและใช้ในวันเดียวเลยเฉพาะในคลิปนี้ผมก็สร้างรูปภาพไปเกือบ10ภาพได้ครับก็ยังไม่ติด limit เลยนะครับโดยรวมก็ถือว่าเป็น AI อีกตัวหนึ่งที่ใช้งานได้จริงครับแถมยังใช้งานได้ฟรีแล้วก็ใช้ได้เยอะด้วยครับถ้ายังไงก็ลองใช้งานกันดูนะครับอาจจะเป็นผู้ช่วยอีกตัวหนึ่งมาใช้คู่ไปกับ ChatGPT หรือ Gemini ก็ได้นะครับก็ลองไปใช้กันดูแล้วกันนะครับสำหรับ Copilot AI จาก Microsoft สุดยอดฟรี AI อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะมาแนะนำครับและเดี๋ยวครั้งหน้าจะมีเครื่องมือไหนมาแนะนำกันอีกรอติดตามกันได้เลยครับ